สวัสดีครับ ผมช่างต้าครับ มายามเบ็ดยามมื้อเช้า ครับ มาฮอดหลังนี่ มันติดหญ้าครับ เนี่ย ฉันดึงออก โอ้ย ปลาข่อ เนี่ย กินเลิก ทำไม ประมาณนี้ครับ เอาเท้า ถือเสียบเนี่ย นี่ครับ ไฟก็เริ่มสิอ่อน ใกล้เบิดแล้ว ได้มาตัวหนึ่ง แต้มที่สาม นับจากมื้อเว็น มาผู้เดียวครับ มีอยู่ในป่า บ่มีไผถือกล้องให้ ตามนั้นครับ สายโสด ผมใส่ไว้ประมาณ 60 กว่าหลัง น้ำมันขึ้นท่อ เดี๋ยวปลาตัวนี้ใส่กะทิเกลือกัน สิประมาณนี้ ตัวหนึ่งบ่ได้เอามา ปลาเข็งใหญ่เด้นี่ ประมาณ 2 นิ้ว ปลาปิดแบน เชือกเอ็นคือตึงๆ บ่แม่นปลาขาดบ่ ปลาขาด ต่อไป บ่ได้ บ่มีหยังเกิดขึ้น หลังนี้ก็ว่างเปล่า หลังนี้มีฮอยกินอยู่ว่ะ ร้อน มันร้อน มันร้อน ตามนั้นครับ เสียบเหยื่อไว้ อะไรเห็นปลามันติด แต่มันบ่ติด โอ้โห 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 เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วครับ เอาเร็ว เอาเร็ว เล่นสาวมาปานไหนดอกว่าได้เรื่องหากินน่ะนะ มันคือหมาตายมันแท้ดิ แจ๋ว นี่ครับ ปลาคอพ่อปน เดี๋ยวผมปลดเสียบเหยื่อ ตามนั้นครับ เสียบเหยื่อเรียบร้อย แต้มที่สี่ ต่อไป โอ้ นี่แต้มที่ห้า เฮ้ย หลุดว่ะ ข้าจับแต่กล้อง ปอบบ่อยาก ให้ตายเถอะโรบิน หยุดครับพี่น้อง ตามนั้น ปล่อยมันไปซะ ถือว่าดวงมันดี ครับ เสียบเหยื่อไว้คือเก่า ไปคิงมั่งนี่นี่ ถือว่าหลุด หลุด ปากขาด มันกินมิน มือผมจับกล้องเนาะมือหนึ่ง อ๋อ บ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็มีขี้เดียนมีอยู่ ร้อน ร้อน วิธีเสียบเนี่ย เสียบหัวมันนะครับ ขี้ไก่เดือนเนี่ย นะครับ บู บังไฟ นั่งนี่กันครับพี่น้อง มีปลาหน่อยไรเดี๋ยวเห็นบ่ เห็นไหม เดี๋ยวสมวกมานำ เดี๋ยวเสียบงาน เสียบเรียบร้อยครับ ไปต่อไป เฮ้ย เอาเร็วครับเอาเร็วครับเอาเร็ว เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เข็งครับ ปลาหมอ ปลาหมอมีหลุนงามๆให้ตายที่โรบิน ก็ได้ปน เดี๋ยวผมปลดกัน ครับ เสียบไว้หมองเก่า เตรียมที่หามองในเตรียมมัน ตัวใหญ่ๆพี่ รุ่น3 นิ้วอ่ะ ยังเบิ่งเป็นหน่อยๆสิ ต่อไปครับ ใส่ไว้หมองได้เนี่ย ย่ำขึ้นย่ำบ่ค่อยเห็น โอ้ ปลาครับ ว่าแม่นปลาเหยียบ ตัวมาอยู่ข้างเนี่ยมันสั่น หล่นครับ หลัง เสียบเงี้ย ตามนั้นครับเสียบไว้ก็ ต่อไปครับ